โหลขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะครับก็จะมาสอนทำ command นับเวลา นับเวลาไม่ใช่นับเวลา นับจำนวนคนที่อยู่ในเซิร์ฟนั่นเอง ก็เหมือนเป็นนับคนออนไลน์อยู่นั่นแหละโอเคผมก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเค งั้นเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นผมให้เราทับ scoreboard ครับผม scoreboard objective add ออนไลน์ผมนะออนไลน์ หรือจะ add อะไรก็ได้นะ แล้วก็ dummy ผมประมาณนี้เลย เมื่อได้ประมาณนี้ครับผมเราก็วาง command ไป เราครับผมก็จะใช้คำว่า execute นะครับผม execute at a เครื่องหมายตัวนอน3ตัวตามด้วย title row ครับผม title row as s ครับผม action bar ประมาณนี้ผมจากนั้นครับผมก็จะใส่เป็นในส่วนของ เฮ้ยไม่ใช่ เป็น raw text ครับผม raw text แล้วก็ใส่ text เลยเนาะ แล้วก็ทำตัวสีหนาๆหน่อย ออนไลน์ครับผม แล้วก็ตัวคั่นแล้วก็ปิด จากนั้นก็ dot dot ครับผม score ครับผมใช้เป็น score มันตกอีกแล้ว score ผม objective online name ครับผม แล้วก็ SF อย่างนี้เลยเนาะโอเค แล้วก็ปรับเป็น repeater of active delay 5เนาะ ถ้ามันไม่ขึ้นก็เราก็ลองมาเช็คดูนะว่าเราผิดที่ตรงไหน เราใส่ตัวชั้น action เป็น เราต้องเป็น action bar เนาะเราใส่ผิด action bar มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะจากนั้นผมให้เราครับผม นำ command มาวางตรงนี้2อันนะครับผม อย่างนี้เลยเนาะแล้วก็ด้านล่างผมเราจะใส่เป็นคำว่า scoreboard player set at a online ผม online 0ปรับเป็น repeater of active นะครับ ด้านบนก็ change con of active ประมาณนี้เลย แล้วก็จะใส่เป็น execute ครับผม execute at a scoreboard player set at a online 1ก็กดไว้นี่ครับผมก็จะประมาณนี้เลย ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ <laughs> สั้นเหลือเกิน ครับผมครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ